ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมแม่บ้านทหารอากาศ มาตรวจเยี่ยมกองบิน สี่หนึ่ง ที่กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่หนึ่ง พลอากาศเอกแอบุญสุทธิวรรณ ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พันลพี สุทธิวรรณ นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ และคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมกองบิน สี่หนึ่ง โดยมีนาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง และเรืออากาศโทหญิง วัชราภรณ์ทิมเกิด ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง และสมาชิกชมรม พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้าง พนักงานราชการ กองทหารเกียรติยศ จากกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่หนึ่ง ได้ให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้ได้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายสรุป เพื่อรับทราบถึงผลการปฏิบัติงาน ข้อขัดข้อง และข้อเสนอของกองบิน สี่หนึ่ง พร้อมทั้งได้ทำการตรวจเยี่ยม ศูนย์จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน ภาคสาม ณ กองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่หนึ่ง วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน